เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวคราวเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันก่อนเลย หลังมันมีความพยายามจะโหมกระแสข่าวลือเกี่ยวกับทางชูอัล เปารินยามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมกับทีมของเราขึ้นมาอีกครั้ง แม้ก่อนหน้านี้มันจะมีการออกมาปฏิเสธในเรื่องดังกล่าวไปแล้วหลายต่อหลายรอบก็ตามที แต่ล่าสุดทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลจากบิลสำนักข่าวชื่อดังของประเทศเยอรมันก็ได้อ้างว่าทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจในตัวของทางเปารินด้าอยู่ด้วยนั้นได้สืบทราบมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเองก็อยากจะได้ตัวนักเตะอย่างจริงจังซึ่งนั่นจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับรายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้จากทางสื่อของประเทศอังกฤษ บาเยิร์นมิวนิกได้ยินข่าวมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางชูอัล เปารินยานะโฟกกล่าว ดังนั้นสิ่งต่างๆจึงเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับก่อนหน้าช่วงของเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามทางบาเยิร์นเองก็ไม่ได้มีเงินทองสำหรับการจะทุ่มซื้อนักเตะครั้งใหญ่ในช่วงเวลานี้และพวกเขาก็หันไปความสำคัญอันดับแรกกับตำแหน่งปะกหลังตัวกลางอีกด้วย ดังนั้นมันก็เป็นไปได้ที่บางทีพวกเขาอาจจะเลือกถอนตัวจากการไล่ล่าทางเปารินยาไปในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมหากมันมีทางลิเวอร์พูลกระโดดเข้ามาร่วมวงแย่งชิงตัวนักเตะด้วยอีกทีม อย่างไรก็ตามบาเยิร์นก็ยังคงมีตัวเลือกรองอยู่อย่างทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ของทางเรอัลโซเซียดัดซึ่งเขาจะถือเป็นตัวเลือกในลำดับถัดไปหากไม่สามารถที่จะคว้าตัวทางเปาลินโญมาร่วมทีมได้ตามเป้าหมาย ทั้งนี้แม้โฟกจะมีการกล่าวอ้างออกมาเช่นนั้นแต่หากเรามาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องอายุอานามของทางเปาลินยาในวัย 28 ปีประกอบกับค่าตัวมหาศาลของเขาที่ทางฟูแลมได้ตั้งเอาไว้มันก็ทำให้ข่าวแรกที่บอกว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราเมื่อมีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดของพรีเมียร์ลีกตอนคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ โดยที่ลิเวอร์พูลของเราต้องการชัยชนะเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของตารางเอาไว้ ขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในช่วงฟอร์มตกสุดๆ หลังเพิ่งปราชัยคาบ้านต่อบอร์นมัธในการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึง0-3 และมาโดนบาเยิร์นมิวนิกย้ำแค้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอีก0-1 กระเด็นตกรอบโดยเป็นบ๊วยของกลุ่ม นั่นทำให้พวกเขาต้องการชัยชนะเกมนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Manchester Evening News สื่อเชื่อถือได้ของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเกมนัดนี้จะมีความสำคัญมากกว่าแค่การเก็บ 3 คะแนนสำหรับทาง Red Devil และมันอาจจะเป็นการเดิมพันถึงตำแหน่งของทางเอริกเทนฮากนายใหญ่ดัชแมนอีกด้วย ก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือในประเด็นนี้ว่อนโลกอินเทอร์เน็ตออกมา แต่ทาง Manchester Evening News ก็ได้ยืนยันว่าบอร์ดบริหารของสโมสรมีการหารือกันในประเด็นนี้อยู่จริง โดยหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดพ้นสกอร์แบบน่าเกลียดเหมือนครั้งที่บุกมาโดนลิเวอร์พูลตบที่สนามแห่งนี้ถึง7-0 ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เทนฮากก็จะได้ทำหน้าที่ของเขาในการคุมทีมต่อไป แต่หากออกมาเป็นในทางตรงกันข้าม แล้วมันกลายมาเป็นชัยชนะครั้งใหญ่อีกรอบของทางฝั่งลิเวอร์พูล บอร์ดบริหารของทางยูไนเต็ดเองก็พร้อมจะเรียกประชุมด่วนเพื่อตัดสินใจถึงเรื่องอนาคตของเขาเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องมาต่อติดตามดูกันต่อไปว่าเยอร์เกนคล็อปจะเป็นคนชี้ขาดชะตาของทางเทนฮากและทำให้เขาต้องเสียงานของตัวเองไปจากผลการแข่งขันในเกมนี้หรือไม่อย่างไรกัน ไหนๆก็พูดถึงเกมแดงเดือดระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูมุมมองของทางพอลเมอร์สัน อดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงการแข่งขันในเกมนัดนี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลมีสถิติแทบจะข่มมิดกันเลยทีเดียว หลังไม่ปราชัยให้กับยูไนเต็ดยามที่ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์แห่งนี้มาตั้งแต่เมื่อปี 2016 โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนับสกอร์รวมในการเผชิญหน้ากัน 5 เกมหลังสุดที่สนามแอนฟิลด์แล้วล่ะก็ มันก็เป็นทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปที่ยิงกระจุยกระจายรวมไปทั้งสิ้น 15 ลูก และเสียประตูไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น หนสุดท้ายที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบุกมายิงที่บ้านของเราได้ ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 หรือกว่า 5 ปีมาแล้ว นั่นทำให้ทางเมอร์สันเชื่อว่าเมื่อพิจารณารวมกับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในช่วงที่ผ่านมาด้วย มันก็น่าจะเป็นเกมที่ทางลิเวอร์พูลเดินหน้าบทอยู่ฝั่งเดียว และคงจะไม่ใช่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์อย่างที่เราคุ้นเคยกันในอดีตที่ผ่านมาอีกแล้ว ผู้คนมากมายบอกกันว่านี่คือเกมใหญ่ แต่ผมอยากจะถามจริงๆว่าในตอนนี้มันยังเป็นเช่นนั้นอยู่อีกเหรอ เมอร์สันกล่าว ผมคิดว่าหากเราให้ผมคาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ ผมก็ได้บอกเลยว่ามันจะเป็นชัยชนะแบบง่ายดายสำหรับทางลิเวอร์พูลมากกว่า ขอผมพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ ผมคงจะช็อกไปเลยแหละ หากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเก็บผลเสมอกลับออกมาจากสนามแอนฟิลด์ได้ แล้วผมก็คงจะช็อกมากกว่าการที่ทางคริสตัลพาเลซได้ผลการแข่งขันตามที่พวกเขาต้องการในการเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียอีก นั่นเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าผมมีความมั่นใจมากเพียงใดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้มาครอง เพราะทีมของทางเอริกเทนฮากนั้นขาดการบริหารจัดการและมีความวุ่นวายเต็มไปหมดภายในทีมของเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูทัศนะของคนภายในสโมสรของเราอย่างทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกลังระดับตำนานของเรากันบ้าง ย้อนกลับไปตอนต้นฤดูกาลนี้ตัวของคาราเกอร์เองก็เป็นหนึ่งในอีกหลายๆคนที่มองตรงกันว่าแม้ลิเวอร์พูลจะมีการยกเครื่องทีมใหม่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเป็นการปรับทัพครั้งใหญ่เสียด้วยแต่มันก็ยังอาจจะเร็วเกินไปที่ทีมของเยอร์เกนคล็อปจะก้าวขึ้นมาลุ้นตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางเป๊ปกวาเดียล่ากุนซือมือทองที่เพิ่งจะผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้แบบหมาดๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นคาดการเอาไว้มันกลับตาลปัตรเมื่อลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางได้แบบหล่อๆหลังผ่านการแข่งขันไปครึ่งทางที่ 16 เกม นั่นทำให้แม้แต่ตัวของทางคาราเกอร์เองก็ออกมายอมรับว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาเองก็ยังคงอึ้งไม่หายเหมือนกันที่ทางนายใหญ่ชาวเยอรมันสามารถทำได้อย่างไรถึงนำทีมมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งๆที่หากเราดูสภาพความพร้อมของเรื่องนักเตะภายในทีมทั้งหมดแล้วเรายังขาดผู้เล่นในบางตำแหน่งไปเสียด้วยซ้ำแล้วก็มีความเป็นรองคู่ต่อสู้ที่มีการลุ้นแชมป์ด้วยกันในเชิงของทรัพยากรในภาพรวม ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของตารางแล้วและตัวของผมเองก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าพวกเขาสามารถทำมันไปได้อย่างไรกันคาราเกอร์กล่าว ตารางคะแนนบอกอย่างหนึ่งแต่สายตาของผมมันบอกอีกอย่างนะ มาดูสมดุลของทีมทั้งหมดก็ยังไม่ลงตัวและมันยากมากที่คุณจะสามารถจินตนาการได้ว่าพวกเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ทั้งๆที่ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับโดยธรรมชาติที่พร้อมใช้งานด้วยซ้ำไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางไมเคิลเอเมนาโรผู้อำนวยการฟุตบอลของซาอุโปริที่ออกมาย้ำเลยว่าพวกเขายังคงไม่ลดละความพยายามในการจะเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โมซาลาห์ก็เหมือนอย่างเลโอเนลเมสซี่คาริมเบนเซม่าคริสเตียโนโรนัลโดและเควินเดอบรอยน์นั่นแหละนี่คือบรรดานักเตะที่เราต้องการหากเราทราบว่ามันมีโอกาสเราก็พร้อมที่จะรับฟังเอเมนาโลกล่าว แต่เราเข้าใจดีว่าโมมีความสุขกับปัจจุบันเขาสร้างประวัติศาสตร์กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลแล้วเราก็ให้ความเคารพในประเด็นนั้นดังนั้นเราก็ไม่อยากที่จะข้ามเส้นไปกดดันเขา แต่หากมันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือเราพอจะทำอะไรได้โมซาลาห์ก็เป็นนักเตะที่คุณอยากจะได้ตัวมาอยู่ในลีกของคุณอย่างไรก็ตามเราก็ให้ความเคารพกับทางลิเวอร์พูลนะ ในเคสนี้การเริ่มต้นคงไม่ได้มาจากทางฝั่งของเรามันจะต้องเป็นความต้องการของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องส่วนตัวและต้องไม่ลืมว่าผมเองเป็นคนเซ็นสัญญากับเขามาอยู่ทางเชลซีดังนั้นผมชื่นชอบในตัวเขามาก ดังนั้นผมคงจะไม่มีเรื่องอะไรใหม่ไปพูดถึงเขาแต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้านักเตะในระดับของเขามีชื่อมาอยู่ในตลาดซื้อขายลีกของคุณก็ย่อมที่จะต้องการเขา หากเรามีช่องทางในการซื้อโมมาได้หากมันมีเงื่อนไขที่น่าสนใจและทุกอย่างเป็นใจให้กับเราแน่นอนว่าผมก็คงจะมีความสุขอย่างยิ่งที่จะเห็นมันเกิดขึ้นนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ